ยังไม่ได้แดงอยู่เลย
บ่ได้เอาขานำ
ตับหวานหมูพี่น้องนี่ครับ
สดๆดินด้วย
ตับหวานหมูสดๆเลยนี่แหละครับตามคำขอมีพี่น้องขอมาหลายว่าตับหมูเนี่ยนี่ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับผมกับผมอิแอบแซบนะครับ เมื่อนี้พี่น้องผมที่มานำเสนอพี่น้องในมุมของ เป็นวิถีชีวิตอีสานนะพี่น้องเด้อชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมงานสิจัดงานบวชพี่น้องก็สิมีลมหมูลมงัว เพื่อที่เตรียมประกอบอาหารนะพี่น้องเนาะ ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อก็สินำเสนอในมุมของเพิ่นที่มาเตรียม หั่นเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อไปประกอบอาหารนะพี่น้อง มาครับ
พูดมาจ้า
ครับนี่ก็จะแยกส่วนนะพี่น้อง ไว้ทำอาหารนะครับ แยกส่วน ครับนี่ก็สิทยอยไป ซับไปซอยไว้จะทำอาหารนะพี่น้อง นี่นะพี่น้องเนาะ
เอาเนี่ยครับ
ทายข้อตั้ง สารคามขอนแก่นก็อยู่นี่
ครับนี่ส่วนนี้คือส่วนข้อตั้งนะพี่น้อง
คนกำลังปาดนะครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเขา ลมหมูเขาติดมีข้อตั้งตับหวานนะครับ
แม่นครับต้นนี้แหละครับนี่ คนกำลังปาดนี่แหละ
เอาพี่น้องมันยำ
หนังขี้หาดหนังขี้หาด
มันยำข้อตั้ง
ขี้หาด
อ๋อนี่ข้อตั้ง
เอามาซอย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 
แนวเสียบ
นี่แนวเสียบเขา
ในว่าข้อหาด
ขี้หาดขี้หาด
ครับใหญ่ๆเลยครับใหญ่ๆเลย หมูหนังบางบาง หมูมีหดขน
ข้อตั้งงาม
ก็นี่หมูบักยางอ้วน
เอาครับ เออครับนั่นแหละเออนั่นแหละ
หมูเขาเลี้ยง
เอาเร็วโซ่พันโซ่พันนี่นะ
ข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
ครับตาเหลียกครับตาเหลียก FC
เอาวันนี้ข้อตั้งวันนี้
ครับมีคน
คนบ่มีแขวเนาะ
จะไปเอาหนังมาดอกยัง
นี่เรือนี่เรือ สิบ่แขนค่าตอนบ่
เสียดนะครับพี่น้อง ของแท้ของแท้ครับ
เอาเชิญแซ่บ
เชิญรับประทาน
สำหรับคนแขววังนะครับ
เชิญรับประทานไอ้ไหนยี่อย่ามึงแล้วมึงนั่นคือว่านั่น
เดี๋ยวขออนุญาตแกะข้าวกัน โอ้ยำข้อตั้งกันบ่ได้ยำข้อตั้งหมูดนล่ะ ครับขออนุญาตแกะข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาตัวช่วงแกะเขา
เอานะ
โอ้
แล้วครับ
ยำขาดป่ะล่ะ อันนี้เป็นข้อตั้งหมูพี่น้อง
ยังไม่ได้เหลียวยังต้องพูด
นี่ครับข้อตั้งหมูเนาะ
เหมือนกันเนี่ยเด้อนั่นคืออันนี้ว่าเป็นต้องหนังเนี่ย
เอ้าแล้วเนาะ
รสชาติมันจะออกมันๆพี่น้อง
ตั้งไงเบิ่งได้นี่
หอม โอ้ ตับหวานพี่น้องตับหวานหมู เคยมีพี่น้องขอมาว่าอิแอบแซบกินตับหวานหมูเนี่ย นี่ครับตับหมูสดๆนะครับ
ค่าโค้ง
ค่าโค้งเลยค่าโค้งหมูเลยมื้อนี้
แซ่บหมูก็แซ่บงัวก็แซ่บหยังแซ่บน้องวะ
<laughs>
แซ่บน้องงัว
เอาลองมือเอา ตอนปราบเสี้ยนเลย
ขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวเนี่ยนะครับตับหวานก่อน อันนี้เขาว่าหวานคาโค้ง ขออนุญาตนะครับ
ขากูด้วย บ่ได้เกี่ยวกับขาเขาขากูหางมันนี่กูปากกูเลย ยังบ่ได้แดงอยู่เลยบ่ได้เอาขานับ
ตับหวานหมูพี่น้องนี่ครับ
สดๆดินด้วย
ตับหวานหมูสดๆเลยนี่แหละครับตามคำขอมีพี่น้องขอมาหลายว่าตับหมูเนี่ยนี่ครับ
จังไดหวานบ่
ด้วย เอ้า
มึงลองมึง ลองมึงกันนะ
แต่ละผิวมันจะ
จับไหม
เข้มหรอก ผิวมันอยู่เนี่ยกันออกเข้มหรอมันน้อยไปแล้ว
แซ่บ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 ครับ
หวานนะ ข้อตั้งนี่ก็แซ่บเลยครับ
อบตสู้รับประกันวะ
รับประกันความมัน
อันนี้ข้อตั้งนะครับนี่ข้อตั้ง
บ่แซ่บแต่คนป่วยครับพี่น้อง สดๆจากไรเลย
แล้วก็แซ่บไปหาหมอ
ผู้ใดบ่แซ่บตกไปปรึกษาหมอเลยมื้อ จับบัตรคิวเลย
บ่แซ่บนี่ไปรอคิวเลยเดียว
ไปจับบัตรคิวเลยแล้วมื้อ
โอ้เล่น
ตัวมีแล้วจ้อยโอ้ข้อตั้งครับพี่น้องเอ้ยนี่สดๆเลย
เขาเฮียนวิซ่านี่
ลูกเต๋าลูกเต๋าข้อตั้งข้อตั้งพี่น้อง
หมอปากก็บ่ซอเจ้ามีถือมาทั้งกูหลายกูอยากแม่น เห็นว่ากู
ตะบานตะบาน
เศร้าแล้วเนาะ
เมื่อสังหารสั่งมาจาก
เนี่ย
ขนมเปียก เบื้องหน้าตาคือคนประเทศไหนเอา
ว่าไปกินข้าวหน่อยข้างในมันสิแซ่บบ่
คนไอ้นั่นนะยายเขาอยากอ้ายน้องเมีย
เมื่อสหารหน้าตาคือคนประเทศใด
ประเทศเขมร
ประเทศแอบรักเขาเมืองฤดูนั่นล่ะออสเตรเลีย ประเทศแอบรักเขาเมืองฤดูประเทศนี้
เอาบ่นั่นละครับตะเหลือกครับตะเหลือก
ที่เราต้องตาเหลือกหากินวะ
ตะเหลือกเออ
ครับนี่เพิ่นจะหนีมาแล้วเพิ่นจะมาซอย อันนี้ซับก็ซอยไว้เตรียมเฮ็ดอาหารเลยนะครับ อันนั้นไว้ลาบเนาะ นี่เพิ่นก็สิมี ซิมเป็นน้ำพี่น้อง อันนี้เพิ่นคาโค้ง นี่แหละครับพี่น้องมาตุ่มมาโฮมมาซอยกันซับนะครับมาซอยกัน เพื่อนำไปประกอบอาหาร สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาตอนยังไงพี่น้องคนเมืองเนี่ยนะ
จะค่ำเนาะ
แม่นครับ
เอาได้ครับ
แก่ข้าวก่อนแก่ข้าวก่อน
โอ้ยแก่ข้าวมันคือสีของมือเนาะ สวัสดีครับ FC อิแอบแซบทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้มาพอครับสี่แซบครับ มื้อนี้พอครับสี่แซบครับ FC อิแอบแซบ แก่ข้าวก่อนจะหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ดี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  จะค่ำน้อย
โอ้คำตะเหลือก ของแท้ของแท้
ฝากติดตามเพิ่นหลายๆนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพิ่นนะ
ขอบคุณครับ นี่ครับนี่คือวิถีชาวบ้านนะครับเพิ่นเตรียมของไว้นี่จอยฟางซิ่ง ครับนี่จอยฟางซิ่งเอาคำใหญ่ๆพี่น้องคนเมืองนะ นี่ครับค่าเขียงค่าเขียง
หน่อยโพดนี่ครับเลย
อันนี้ละจอยฟางซิ่งนะครับ ฝากไปติดตามเพิ่นนำเด้อจอยฟางซิ่ง นี่ครับมีแต่พี่น้องนะครับเพิ่นมาซอยงานกัน
เอาได้ไหนจะพาเพิ่นครับเร็วมาแซ่บครับ
จวดพี่น้องจวด
อันนี้ให้เจ้าภาพเพิ่นก่อน
ตามเด้อ อันนี้บ่ได้แนะนำให้ตามอันเป็นของสอบส่วนบุคคล
ขออภัยผู้บ่กินดิบ เป็นไงไอ้จวดไปแล้ว
อันนี้บ่ได้แนะนำให้ตาม เดี๋ยวมาคำหน่อยเนี่ย
โอ้ตับหวาน
เป็นไง
ของแท้
ออกไงจุ๊บ โอ้บอกว่าคำหนึ่งบอกว่าตรงนี้คำสอง
โอ้ นี่แหละครับเจ้าภาพ
เจ้าภาพครับยักษ์น้อยครับ
เมืองพี่น้องเพิ่นย่างหลายนี่พี่น้องเพิ่นมาซอยงานมาย่างหลาย แค่ซับเหนือนี่พี่น้องเพิ่นมาแบบหลายแห้ง
บอกก็จะเอาเมืองมวยเนาะที่
แล้ววันที่20นะครับวันที่20สิฮอดนี่ล่ะมืออื่นนี่ครับ มีมวยนะจักครูนะ17ครูนะครับนี่โปรโมเตอร์เพิ่นอบต.สู้ครับ เจ้าภาพเพิ่นนะครับจัดมวย17คู่ป่ะพ่อ
17คู่
เอาฝากบอกงานเพิ่นนำนะ
ฝากบอกงานเด้อพี่น้องเด้อมารวมตัวช่วยกันเด้อ
วันที่20เนาะ
วันที่20
บวชลูกชายเด้อพี่น้องเด้อถ้าหมู่จักเพิ่นก็มา
บอกว่าเก่าบอกเก่าบอกตัวถึงกันขอตรวจข้อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มารวมตัวช่วยกันได้มา
เรามีงานมีมวยเนาะมวยกลางคืน
มีมวย
มวยสามารถทั่วภาคอิสานครับจากโคราช จากสากลลัมก็มีครับ จากกรุงเทพก็มาจาก
โรงเรียนโคราช
สศิภาวายิมจากโรงเรียนโคราชก็มา
มาเด้อพี่น้องเด้อวันที่ 20 ครับ
จากศรีสะเกษก็มีครับพี่น้องมวยฟรีครับ อยากแท้ก็
ชมฟรีเนาะ
ครับฟรีครับ ครับจากร่วมทำบุญใส่บาตรก็ได้ครับหนาไปที่มวยครับ พอกันครับวันที่20ครับพรุ่งนี้ครับ
ครับครับขอบคุณอบต.ชูนะครับ คลิปนี้ก็ เมืองเพื่อความบันเทิงนะครับผมนำเสนอในมุมของวิถีชาวบ้านนะครับเพิ่นเตรียมงาน ลม หมู เพื่อที่นำไปประกอบอาหารนะครับก็ใส่วิจารณญาณหรือการแนะนำเด็กๆค่ะเด็กๆเขามารับชมนะครับ ครับก็ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอิแอบแซบนะครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ